ค่ะและนี่ก็คือโมเดลธุรกิจเพื่อสังคมที่มีชื่อว่าปามารีค่ะ ปามารีของเรานะคะก็จะเป็นลิปบาล์มค่ะที่มีวัตถุดิบหลักมาจากน้ำมันในเมล็ดปาล์มค่ะ โดยที่เราเลือกใช้น้ำมันจากเมล็ดปาล์มนะคะ ก็เพราะว่าต้องการที่จะแก้ไขปัญหาสังคมค่ะในเรื่องของราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำและก็ปาล์มน้ำมันล้นตลาดค่ะ ซึ่งกลุ่มผู้ปลูกปาล์มน้ำมันตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยค่ะปาล์มมารีนะคะ จึงสนใจที่จะนำปาล์มน้ำมันค่ะมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ และที่สำคัญค่ะทางปาล์มมารีนะคะ ก็ได้ทำการจ้างงานกลุ่มผู้ว่างงานที่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนค่ะ สาเหตุที่ปามารีเลือกนำปาล์มน้ำมันมาแปรรูปเป็นลิปบาล์มนะคะ เนื่องจากค่ะเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบึงชำอ้อนะคะ มีการปลูกพืชแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ ปามารีจึงเล็งเห็นประโยชน์ที่จะนำผลผลิตตรงนั้นค่ะมาแปรรูปค่ะ ตามกระแสความนิยมของคนในปัจจุบันนะคะ ที่ส่วนใหญ่จะต้องการเครื่องสำอางที่มีความปลอดภัยปลอดไร้สารเคมีนะคะ มากกว่าเครื่องสำอางที่ผสมสารเคมีและทำให้เห็นผลไวค่ะ และที่สำคัญนะคะปาล์มน้ำมันยังมีสรรพคุณที่ช่วยให้ริมฝีปากชุ่มชื้นค่ะ เหมาะแก่การนำมาทำเป็นลิปบาล์มอย่างมากค่ะ
ปามารีมีผลิตภัณฑ์ด้วยกัน 2 ตัวค่ะ แบบที่ 1 นะคะก็จะเป็นลิปบาล์มแบบตลับค่ะ แบบที่ 2 นะคะเป็นลิปบาล์มแบบแท่งค่ะปามารีลิปบาล์มนะคะ มีสรรพคุณช่วยฟื้นฟูและปกป้องริมฝีปากของคุณให้คงความชุ่มชื่นยาวนาน จะมั่นใจได้เลยค่ะว่าริมฝีปากจะเนียนนุ่มและน่าสัมผัสค่ะ ราคานะคะแบบตลับ 89 บาท และแบบแท่ง 129 บาทค่ะ สั่งเลย